คือ
กูได้ครบวงเลย
นี่สุ่มเหรอ เหมือนเปิดกล่องวงไอดอลอะไรอย่าง
เออ กล่องสุ่มวงไอดอลอ่ะ
ในลังที่เหลือเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ไม่คิดจะแบกกูหน่อย
กูกำลังเพลินเลยเพื่อน พอละ
มาเปิดคลิปซิเพื่อน
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ากล่องที่วางอยู่ตรงข้างหน้าเนี้ย
เขาไม่สงสัยเรามึง
คือกล่องอ๋ออะไรนะปกอะ <laughs> ลืมอ่ะก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MARKMEAN นะครับผม
ครับคลิปนี้นะครับก็จะมาเป็นคลิปเสียตังค์อีกแล้วนะครับ
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นจากหน้าปก
วันนี้เราจะมาทำคลิปกล่องสุ่มของเล่นกันจริงๆอะอยากจะทำคลิปกล่องสุ่มนานนะหาที่ซื้อไม่ได้
จากญี่ปุ่น นี่ก็มา
<laughs> พอดีนี้เลื่อนผ่านใน Facebook แล้วเห็นพอดีนะครับก็เป็นกล่องสุ่มของเล่นมูลค่า ประมาณ
ไม่เกินหมื่นไม่เกินหมื่น
ไม่เกินหมื่น
ไม่แพงมากไม่แพงมาก
ประมาณ 6-7 พันประมาณ5 6 7 7 5 6 7นี่แหละประมาณนี้ให้ไปเดาเอาว่าเท่าไหร่นะครับ
ประมาณนั้น คือร้านเนี่ยเขาสั่งมาจากญี่ปุ่นถูกไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหรอ
แต่ว่ามันเป็นกล่องสุ่ม
สุดแล้วกล่องเนี่ยแต่ว่าของแท้
ใช่ของแท้แต่ว่ามันเป็นของแท้นะมันก็จะรวมการ์ตูนหลายๆเรื่อง
ของแท้แน่นอน
มีทั้งมีกันดั้มมีนารูโตะมีอะไรเนี่ยวันพีซอะไรพวกนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าแบบในนี้มันมีอะไรบ้างนะก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มไม่คุ้ม
ซึ่งสั่งคะมาเพื่อความตื่นเต้นโดยเฉพาะแต่ถ้าแบบกล่องที่มันเป็นเรื่องๆนี่มันจะแพงกว่าใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเขาก็จะคัดแต่เรื่องนั้นมาให้
นะแบบรวมๆกันนี่เขาอาจจะยัดตัวไม่ดีมาให้เราหรือเปล่าเราไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะพูดเล่นนะครับจริงๆอ่ะเอาจริงป่ะตอนที่มึงบอกกูว่าเนี่ยจะสั่งกล่องมากูก็นั่งดูว่าเอ้ยมันมี
เฮ้ย เออ
Attack on Titan หรือเปล่าสุ่มไม่มี
ก็ Attack on Titan ไม่ค่อยมีของเล่นวะ
มันก็ไม่ค่อยมีอ่ะ
แล้วก็เรามาแกะกันเลยดีกว่านี่คือยังไม่ได้แกะนะมาตั้งหลายวันแล้วฝุ่นจับทั้งกล่องหมดแล้วยังไม่ว่างถ่ายเลยนะครับ
มา
โอ
เก็บอาวุธก่อนนะครับ
้เห็นความอัดแน่น
โอ้นี่มัน10 กว่าตัวแล้วไม่ใช่แค่10
มาต้องเปลี่ยนฝั่งนี้ใช่ไหมมาเริ่มกันที่ตัวแรกดีกว่า เอาตัวนี้แล้วกัน
ตัวที่มันเตะตายที่สุดตัวที่ทุกคนต้องรู้จักมา
นี่นะครับใครครับ
นี่มันโกฮัง
โงกุล
อ๋อโงกุล
คนไทยเรียกโงกุลเนี่ย
ใช่ใช่คนไทย
ต่างชาติเรียกโก
โกคู
โก
โกคูโกคู
โก ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้เป็นของบันไดนะครับของแท้
search ราคาไหม
เปิดราคามากูนั่งแกะดูเอาคัตเตอร์มา
search ราคาป่ะ อ่ะมึงแกะไปเดี๋ยว
อุ้ยโอ้โหมึงนี่จะฆ่าตกรรมกูเหรอ
กูหุบคัตเตอร์แล้ว
ไหนมีชื่อแบบนี้นะครับมีอะไรนี่มีโกคู แม็กซิมาติกเดี๋ยวลองหาดู
อ่ะ
นี่นะครับ
คือจากที่ผมดู หลายๆตัวนะ จะอยู่ที่ประมาณ นะผมไม่แน่ใจนะว่าราคาจริงๆมันเท่าไหร่อยู่ที่ประมาณ1,000
โอ้
เกือบพันอะที่เห็นหลายๆตัวซึ่งมันมีหลายแบบหลายลายเว้ยไอ้แบบเนี้ย
โหใช่เหรอ
ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะ
ประมาณตัวละ1,000แล้วกัน
มา
ต่อไปเป็น เอาเป็นตัวอะไรดี
ขอตัวที่รู้จักก่อนได้ไหม
ตัวที่รู้จักนะครับ
อันนี้มึงรู้จักเหรอ
รู้จักนี่ไง
อ๋ออันนี้พ่อของฟรีเซอร์ใช่ไหม
อันนี้ชื่ออะไรนะไม่ใช่นี่ฟรีเซอร์เลยนี่ไงใช่ป่าวะ
อันนี้ฟรีเซอร์เลยเหรอไม่ใช่พ่อ
นี่ฟรีซ่าวะ
ฟรีซ่ามันตัวสี
ฟรีซ่าแล้วนี่ไง FREEZA นี่ไง
อ๋อฟรีซ่าฟรีซ่านี่คืออะไร
ไม่รู้ <laughs> ตามลอง search ดิ
อ่ะ เดี๋ยวกูหาให้ นี่เลยตัวเดียวกันเป๊ะ ลงขายใน Lazada นะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนมันไม่ใช่แบบราคาเว็บ Official นะครับ ใน Lazada ขายอยู่ 1,600 ตัวเนี้ย
โอ้
แต่มันอาจจะไม่ใช่ราคาที่มันเป๊ะไงนึกออกไหม
เมืองสองกล่องที่2,600นะแล้วก็เอาที่เราสบายใจเข้าข้างตัวเองไว้ก่อน
อ๋อให้เรารู้สึกคุ้มก่อนใช่ไหม
ตัวสีดำไปด้วย
นี่ไม่ใช่ฟรีเซอร์
บอกฟรีซ่าไง
เอามาบวกกับโกคู
มึงมันมีสองหางอ่ะ
เขาให้เราเลือกเปล่าว่าเราจะใช้หางไหน
ไม่ใช่นะหางเดียวหางเดียวแต่ว่าหางยาวไง
โอ้นี่ไงนี่ไงอ๋อ นี่ค่ะ
นี่โคตรจะ
ผ่านไปตัวที่สองนะครับตอนนี้ยอดรวมก็ ประมาณ 2,000 กับ 3,000 ละตัวที่เหลือเนี่ยคือ
ไม่ค่อยจะรู้จักเอาตามตรง
กูยังไม่รู้จักเลย
อันนี้เนี่ยมาอันนี้เออหน่อยอาจจะไม่แพง
อันนี้เป็นเซลล์นะครับเรื่องเดียวกันเลย
ไหนๆก็ เชื่อคือมันเยอะมากนะเนี่ย
เซลล์ แต่เป็นแบบเหมือนแบบตัวเล็กอ่ะ
มาหาราคาให้
ผมไม่เข้าใจว่าเป็นการ์ตูนนี่
อันนี้เป็นเซลล์ตอนโดนอัดนะ <laughs> ทำไมกูต้องได้โมเดลเซลล์ตอนโดนอัดด้วยวะ
เดียวเดียว
เคนคิงเซลล์ คือไม่เจอตัวนี้เป๊ะๆแต่แบบเจอเซลล์
งั้นช่างมันก่อนอันนี้ก็บอกไปว่ายังไม่รู้ราคาเหมือนกัน
อ่ะ มึงแกะอันต่อไปไป
ต่อมานะครับจะเป็นตัวที่นี่ไม่รู้จักละจะเป็นการ์ตูนแบบผู้หญิงอะ
ไม่มี เราไม่รู้จักอะไรในนี้แล้วใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันละอันนี้จะเป็น อะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นการ์ตูนผู้หญิงลองแกะออกมาดูได้น่ารักป่ะ
เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อน
แกะก่อนช่วยกันแกะ
เฮ้ยนี่ไม่ต้องประกอบปะเนี่ย ทำไมกูต้องได้เซลล์ตอนโดนอัดเลยวะ โดนมัดคออีกต่างหาก ลูกเอ้ย
นี่เสร็จแล้ว นี่น่ารักป่ะ
คิดว่าเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ ใครรู้ราคาก็ช่วยบอกมาด้วยนะครับ เฮ้ย นี่มัน SD กันดั้ม
มึงชอบอ่ะ
ใช่ไหมอ่ะใช่ไหมมันคือกันดั้มใช่ไหม เออใช่แหละเออนี่ไงมันคือ SD กันดั้มนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เท่าไหร่ปกติขายเขาขายกันเท่าไหร่ว่ากันดั้ม SD ขอดูกันพวกกันดั้ม SD เขาขายกันเท่าไหร่
มาไอ้เหี้ยมึง
เฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยหาการ์ตูนทีเดียวก็ได้มั้งเฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยหาราคาทีเดียวดีกว่าถ้างั้นนะ
ได้มึงดูนี่
นี่ไงเอามาคู่กันเลย
นี่ก็เป็นเซลล์นะครับเซลล์จิ๋วที่บอก ขยับหัวได้ด้วย
ต่อมามีอะไรเนี่ย อันนี้การ์ตูนเรื่องอะไรอ่ะ
อุ้ย
God in Heaven อันนี้ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้อันนี้ก็มาเป็นตัวนะแกะเลย ออกมาเลยเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเอาไปไว้ในตู้อยู่ดีนะครับ
มาเซลกูได้แล้ว เข้าทีมแล้ว
นี่ นะครับ
ต้องบอกผู้ชมก่อนว่าไอ้10 กว่าตัวในรังที่เหลือเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรมี
นามิ นามินามิสองตัว
นี่อีกตัวหนึ่ง
นามิ
ไอ้10 ตัวที่เหลืออยู่ในกล่องเนี่ยครับเป็นตัวละครผู้หญิงทั้งหมดเลย
นามิกับโรบินนะครับนี่มี
นี่
นามิตัวหนึ่งของมีอยู่ตรงนี้นะครับ
นั้นเดี๋ยวแกะก่อน
นามินามิยังได้ดียังดีนะได้ตัวละครที่รู้จักมั้ง
อันนี้ชื่ออะไรอะ ตัวเนี้ย
นี่โรบินโรบิน
โรบินนะ
โรบินมีอีกตัวหนึ่งอยู่นั้นไม่ได้เอามาโชว์ ช่วยแกะทนุถนอมหน่อยสิ
โทษครับขอโทษครับ มีอะไรนะชื่ออะไรนะโรบินเหรอ
ไม่เคยดูวันพีซเหรอ
ไม่ดูรู้สึกว่ามัน เรามาไกลเหลือเกิน <laughs> เราจะตามไม่
อุ้ยอุ้ยอย่ากูนั่งดูแป๊บเดียวก็ถึงว่าตามทันแล้วนะ
ตามทันหมายถึงตามทันปัจจุบัน
ใช่พันตอน
นี่ชื่ออะไรนะโรบินกับนามิ
เอ้ยไม่ใช่อ้าวอ๋ออันนี้ผมสีส้มเหมือนกันนามิเหมือนกัน
มึง FC จริงปะเนี่ย
ไม่ตอนแรกกูเห็นกล่องไงกล่องมันเขียนว่าข้างหลังมันเป็นโรบินไงฝั่งขวาเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ไม่เห็นข้างหน้า
สรุปก็คือนามิ
นามิคู่นะครับเอาไปยืนคู่กันเลยครับ3ตัว
เหมือนกัน
อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จักอันนี้ไม่เคยดู
อันนี้เป็น โฮโนกะโกซากะ
นี่ก็น่าจะมาจากเรื่องเดียวกันเลยมั้งอันนั้นเรื่องอะไรอ่ะ
ก่อนเมื่อกี้ที่กูพูดอะ School Idol Project
เนี่ยก็ School Idol เหมือนกัน
อันนี้เดี๋ยวตัวนี้กูเอาไปให้แต้ม
<laughs> ทำไมวะ
พี่แต้มชอบอุ้ยมีขาเดียวด้วย
เออ ยิงข้างโกกุลไปเลย
สาวๆอยู่ด้วยกัน
มาอีกมาอีกมาอีกมาเป็นมาครบวงเลยนะครับวันนี้
เอาวงเดียวกันเหรอ
<laughs> วงเดียวกันเลย
ชื่ออะไรนะสกู
School of Idol มาวงเดียวกันเลยมีอีกว่า
เดี๋ยวกูหาแป๊บนึงนะ
ซื้อกล่องเดียวได้ครบวงเลย
มาทั้ง เนี่ยแม่งมาอีกแล้วเนี่ยมาทั้งทีมเลยปะเนี่ย ผมไม่รู้จักนะ
ไม่เคยดูอ่ะแต่ถ้าใครเคยดูนี่คือแบบได้ครบวงเลย
ขออาวุธหน่อย
จะบอกนะว่า
มีเหรอ
อันนี้สีฟ้าว่ะ
เนี่ยสีฟ้าตัวเดียวกันไหมเนี่ย
ใช่ป่ะ
คือ
กูได้ครบวงเลย
นี่สุ่มเหรอ
กล่องสุ่มไว้อย่างนี้ละมึง
ไม่ได้คิดอะไรมาก
ถ้าคิดมากคงไม่ซื้อมาสุ่ม
ใช่ คิดมากผมไม่ซื้อมาหรอกครับ
ตอนแรกกูหวังว่ากูจะได้กันดั้มสักแบบสักกล่องนะ
เนี่ยได้แล้วกล่องหนึ่งไม่เหรอไหนอะ
มันเป็น SD กันดั้ม
คืออะไรวะ
มันเป็นกันดั้มแบบตัวเล็กอ่ะเออมันแทบไม่ต้องต่ออ่ะ
ต้องต่อเหรอ
นี่ School of Idol อีกปะเนี่ยไม่แล้วนี่ไม่ใช่แล้วมั้ง ไม่ใช่แล้วปะ
อันนี้อะไรเนี่ย
อ๋อนี่เดี๋ยวแกะตัวนี้ก่อน
อันนี้ไม่บอกชื่อเรื่องอะ
น่าจะมาจากเรื่องเดียวกับไอ้นี่แน่เลย
อันนี้ Destroyer
อันเดียวกับอันนี้เลย ใช่ปะ
ใช่ใช่หรือ เปล่า
School of Idol ใครอยากได้
ใช่อันนี้ S Destroyer อันนี้ No 10อันนี้ No 2นี่กูต้องเอามาอีกแก๊งใช่ไหมเนี่ยอ๋อนี่มี
ซอยเย
The Gang อันนี้ No เลย
มีอีกตัวหนึ่งดูแพงอ่ะตัวสุดท้าย
No 3 เหมือนเปิดกล่องวงไอดอลอะไรอย่าง
เออ กล่องสุ่มวงไอดอลอ่ะ
มึงอย่าวัดหน้าเลยมึงดูออกเหรอ
ไม่ออก <laughs> เฮ้ยดูชื่อก็ได้นี่ไง
ให้คนดูคอมเมนต์มาแล้วกัน
เออให้คนดูคอมเมนต์มาแล้วกันเพื่อใครแบบ
อุ้ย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 
เป็น FC
อุ้ยหัวหลุด
เฮ้ยแต่จริงๆถามว่าได้เยอะไหมก็ได้เยอะนะ นี่ก็10 กว่าตัวแล้วนะ
ไอ้กูเจออะไรสักอย่างอะ ของลับปะเนี่ยอะไรเนี่ยเหมือนขายแมงมุมมาสักอย่าง ติดมากับน้องที่นั่งอยู่เนี่ย
เขาก็จะเป็นคนที่ควบคุมแมงมุมได้
มันไม่ใช่แมงมุมเว้ย
เฮ้ยอันนี้อันเดียวแก๊งเดียวกับเมื่อกี้เลยว่ะ
อะไรสักอย่างอะ เหลืออีกกี่ตัว
โอ้โห
มา
ก็คือมีตัวที่กูรู้จักก็คือ โงกุล เซล แล้วก็ใครไม่รู้เหมือนฟรีเซอร์มันก็นามิ
พิซซ่าพิซซ่า
<laughs> นามิสองตัว
นั่นแหละกูว่าเท่ามึงอะเหลืออีกตัวนึง
เอ้าตัวสุดท้ายละ
ตัวที่กล่องใหญ่ใหญ่
กล่องดูพรีเมียมนะครับ
กล่องดูพรีเมียมเหรอมาเปิดมาเลยดีกว่า
นี่ก็ The Prince of Darkness อะไรสักอย่างน่าจะเป็นการ์ตูนเหมือนกันถอดผมได้ด้วยอ่ะ แกะ
เชิญ
ก็คือ กล่องผู้หญิงล้วนนะครับ <laughs> แต่ไม่มีผม
เฮ้ยน่ารักอยู่
แกะผมมา
เอาไปข้างหนึ่งก่อน ปัดเป๋ก่อนอย่างเงี้ย
นี่ แต่ละหมด <coughs> ครบทุกตัวหมดแล้วนะครับ
หมด โอ้ระวังระวังหมดแล้วนะฮะ
มานี่
อ่ะเอาออกไป
โอเคครับตอนนี้เราก็มารวมราคาเสร็จเรียบร้อยแล้วหาข้อมูลใน Google
อืม
บางตัวเราก็หาไม่ได้นะบางทีมันก็ต้องไปเจอแบบใน
ใช่
eBay อะไรบ้างอย่างเงี้ยนะแต่ว่าแบบก็ได้ราคามาคร่าวๆแล้วทุกตัวเลย
ดูก่อนทั้งหมดมีกี่ตัวนะ
ทั้งหมดตอนนี้มี
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 10
7ตัว 18
17 ตัว 18 ตัวโอเคก็มาไล่เรียงราคากันดีกว่าว่ารอบนี้เราจะ เจ๊งไหม
มาเริ่มกันที่สาวๆเลย
อ่ะก็จะมีอันนี้นะครับเป็น School of Idol อันนี้เขาจะเป็นรุ่นที่เรียกว่าเดี๋ยวดูชื่อก่อนรุ่นนี้เขาจะเป็นเวอร์ชันนี่ Restart Dash อันนี้มันก็จะน่าจะราคาเท่าๆกันนะครับอันนี้จะอยู่ที่ตัวละ
Restart Dash 350
350 2 ตัว R บวก
350 2ตัวนะ
อ่ะโอเคก็อันนี้นะครับ350นะครับ2ตัวปึ๊บแล้วก็จะมี School of Idol เหมือนกัน
อันนี้เป็น
เป็นรุ่น
Long Life Premium
Long Life Premium นะครับฐานจะเป็นอย่างนี้นี่
ตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้ตัวละ250ที่เราหาได้นะ
เป็น500
ไม่รู้มือหนึ่งมือสองเหมือนกันอันนี้500ก็จะมีอันนี้ครับผู้ชายครับไม่ใส่เสื้อผ้านะครับอันนี้อยู่ที่ 450ที่เราหาได้
ใช่ใช่
เราก็จะมีอันนี้เหมือนกัน
อันนี้บอกชื่อเรื่องหน่อยกูเมื่อกี้กูอ่านอยู่อะไรวะ
ไม่รู้อะ
ไม่เจอไม่เจอก็
ไม่เจอก็ช่างมัน <laughs> ต่อไปอันนี้เป็น School of Idol เหมือนกัน2ตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์เขาเรียกว่าSunny
นี่เป็น
Day Sunny Day อันนี้มันจะตัวละ450
450 2 ตัวก็ 900
2 ตัว 900ส่วนน้องผู้หญิงที่นั่งอันนี้มิ้งหาราคามานะครับอยู่ที่ประมาณ700 บาท
ชื่ออะไรรู้ปะ
ชื่ออะไรไม่รู้น้องผู้หญิงนั่งซีรอนทีปาร์ตี้อะไรสักอย่างนี่แหละอันนี้อยู่ที่700นะครับ
น้ องตัว700นะน้องผมยาวที่เราว่าพรีเมียมกล่องใหญ่มาก เท่าไหร่ครับ
อันนี้เราหามันเป็นเรื่องเขาเรียกว่า The Prince of Darkness อะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่าถามว่าน้องสวยไหมน้องก็สวยนะแต่ราคามันไปเจอใน
สวยครับ น้องเท่าไหร่
eBay 30 เหรียญ
30 เหรียญว่ากลมๆก็900 บาท
ประมาณ900 บาทแล้วก็จะมีนี่มีฟรีซ่าหางยาวจิ้งจกนะครับ
ฟิซ่า อันเนี้ยเอาจริงผมเจออันเนี้ยตัวเนี้ย1,200ตัวเนี้ย900แต่ตีกลมๆเพราะมันมีหลายราคาตัวละ1,000 แล้วกัน
พันแล้วกัน
2,000นะครับเรื่องดราก้อนบอล
แล้วมีวันพีซนะครับนามิ2ตัวนะครับ
ดูแล้วนะครับตัวละ450เป็น900
แล้วก็ตัวนี้นะครับที่มาร์คเขาภูมิใจนำเสนอครับ
ที่แบบ ดูถูกไว้อะ ดูถูกไว้เพราะแบบเท่าไหร่นะ
30 เหรียญครับ
30 เหรียญ
900ครับ
เนี่ยนะ30 เหรียญ ตัวเท่าโกคูเลยนะราคา บวก900อ่ะเหลือ
แล้วจะมีน้องผู้หญิงอีก3คนนะครับ
อันนี้เรื่อง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่คันไทยคอลเลกชัน
คันไต คันไทย
คันไทยคอลเลกชัน ตัวนั่ง2ตัวนี้ตัวเท่าไหร่
ตัวนี้มิ้งหาได้1,700
1,700มือหนึ่งนะ 1,700อันเนี้ย
มือหนึ่ง 1,700อันนี้อยู่ที่มือหนึ่ง850มึงเอามือบัง
ส่วนน้องตัวนี้ตัวยืนฐานเล็กหน่อย
ฐานเล็กหน่อยอันนี้น้องอันนี้กล่องนี้อันนี้กล่องนี้
เรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกันครับ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่คันไทย
แล้วตัวนี้450
โอเค450
แล้วมี SD กันดั้ม 250
SD Gundam ทำไมถูกจัง
250 บาทครับ
นี่นะครับบวกสดๆรวมราคาแป๊บนึง
11,200
ถ้าก็บวกผิดก็ขออภัยนะแต่มันก็อยู่ที่ประมาณ10,000แล้วกันกลมๆแต่ว่าราคาที่เราหามาเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่านี้หรือบางตัวอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับผู้ขายด้วยก็ถือว่าคุ้มนะจากที่เราดูแต่ว่า
ประมาณ10,000อ่ะ คุ้มถ้าคนดูเรื่องนี้
คุ้มถ้าเกิดคนดูสาวๆ3แก๊งนี้นะครับแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะได้แค่ นี่แล้วก็น้องเซลล์สแมชนะ อีกตัวเดียวเท่านั้นนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเป็นกล่องสุ่ม
กล่องสุ่ม Unbox
กล่องแรกของเรา
Figure จากญี่ปุ่นก็ถ้าใครอยากให้แบบเรากล่องสุ่มซื้อกล่องสุ่มอะไรมาก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับ
ครับ ก่อนจะคอมเมนต์ว่าจะให้สุ่มอะไรฝาก ร้านมาด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปหา
ฝากช่องทางมาด้วยว่า
ว่าให้ไปซื้อร้านไหนอะไรยังไงนะครับหรือ
ที่นี่ ขอแบบดีๆหน่อยนะครับ
สักพักก็คือคนดูก็คือบอก inbox หนูเลย
inbox หนูขายใช่ไหม
หนูจัดให้
อ๋ออ่ะก็ประมาณนี้นะครับ
โอเคครับก็ดูมาจนจบแล้วครับไม่รู้คลิปนี้นานแค่ไหนก็ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
จะได้มีกำลังใจในการทำต่อไปนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปจัดฟิกเกอร์กันต่อนะครับ
ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย